And I thank the Lord there's people out there like you. I thank the Lord there's people out
นี่ นะคะเป็นภาพที่แฟนเพลงก็ต้องบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยแล้วค่ะสำหรับ Mona Lisa and Mad Hatter หนึ่งในเพลงสุดรักที่ศิลปินอังกฤษระดับตำนาน Elton John กับนักแต่งเพลงคู่หูเขาแต่งขึ้นค่ะ จากความประทับใจตอนได้มานิวยอร์กเป็นครั้งแรก นี่คือการบรรเลงในงานฉลองขึ้นรับรางวัล Gershwin Prize สาขาเพลงป๊อปโดยสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะ ที่สำคัญค่ะ ภาพการแสดงแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆอีกแล้วนะคุณผู้ชม เพราะว่าเซอร์ Elton John นักร้องรุ่นใหญ่เขาเพิ่งประกาศ แขวนไมค์แล้ว
Being able to share success with somebody is the greatest thing you can ever have.
ก็ทัวร์คอนเสิร์ต สั่งลาไปเมื่อปี ก่อนค่ะ
And he
โดยเอลตัน จอห์นเขาได้ขึ้นรับ
is some special person.
รางวัลโดยกล่าวถึงเบอร์นี่ ทอฟฟินนะคะว่า
I love him so much.
ยังคงเป็น คนพิเศษแล้วก็เป็นเพื่อนรักของ
I love what he's become, how happy he is, and we've come through the other side.
เขาเสมอ แล้วก็ดีใจค่ะที่ตอนนี้ชีวิตของ
And it feels good.
แต่ละคนก็มีความสุขดี เพราะว่าเราทั้งคู่นั้นเคยผ่านขุมนรกมาด้วยกัน แล้วก็ก้าวข้ามมาได้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเอลตันจอห์นเขาบอกแบบนั้นนะคะ โดยในงานฉลองรับรางวัลของคู่หูนักแต่งเพลงก็มีบรรดาคนในแวดวงดนตรีมาร่วมแสดงความยินดีเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ธบรูคส์ตำนานเพลงคันทรีอเมริกันนะคะแอนนี่เลนนิกซ์ตำนานนักร้องนักแต่งเพลงชาวสกอตแลนด์ รวมไปถึงเมทัลลิก้านี่ก็เป็นวงดนตรี thrash metal ระดับตำนานอีกเหมือนกันของสหรัฐอเมริกาค่ะ